การกระทำโดยพลาดเนี่ยมันมาหลังจากประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผล นั่นหมายความว่า มันจะเป็นการกระทำโดยพลาดได้เนี่ย ผู้กระทำจะต้องไม่ได้ประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผล เนื่อไหมครับ ถ้าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือเล็งเห็นผลแล้วมันก็ไม่ใช่การกระทำโดยพลาด ถูกปะเพราะในเมื่อมันเล็งเห็นผลแล้วมันก็เป็นเจตนาเล็งเห็นผล มันไม่ใช่การกระทำโดยพลาดแล้วมันมีคนสองคน นั่งอยู่บนโต๊ะ จะบอกว่านั่งอยู่บนโต๊ะก็ไม่ได้เนาะนั่งล้อมโต๊ะอยู่ นึกออกไหมมันเป็นโต๊ะเล็กๆอะครับเป็นโต๊ะสำหรับนั่งกินเหล้ากันเล็กๆอะ แล้วก็มีคนสองคนก็คือนายหนึ่งกับนายสองนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็นั่งอยู่นั่งกินเหล้าอยู่บนโต๊ะ จำเลยเอาขวดที่บรรจุน้ำมัน มาจุดไฟครับเอาขวดบรรจุน้ำมันแล้วก็จุดไฟแล้วก็เขวี้ยงไปใส่ขวดเหล้า จำเลยมันตั้งใจเขวี้ยงใส่ขวดเหล้านะจำเลยบอกว่าจำเลยไม่ได้ตั้งใจเขวี้ยงใส่นายหนึ่งกับนายสองนะครับจำเลยตั้งใจเขวี้ยงใส่ขวดเหล้าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ เพื่อเป็นการข่มขู่ ปรากฏว่า พอไฟมันลุกเนี่ยไฟมันก็ไหม้ไปโดนนายหนึ่งกับนายสอง ได้รับบาดเจ็บครับได้รับอันตรายแก่กาย คำถามก็คือจำเลยผิดอะไรวินิจฉัยความรับผิดของจำเลยหน่อย โอเค คุณขว้างใส่ขวดเหล้าที่อยู่บนโต๊ะ คุณมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ อันนี้เป็นเจตนาประสงค์ต่อผล ถูกไหมครับ ส่วนการที่น้ำมันมันติดไฟแล้วเปลวไฟมันก็ลุกไปโดนนายหนึ่งกับนายสอง จนเขาได้รับอันตรายแก่กาย อันนี้ต้องถือว่าจำเลยมีเจตนาทำร้ายนายหนึ่งกับนายสอง เป็นเจตนาประเภทเล็งเห็นผล ถูกไหมเป็นเจตนาประเภทเล็งเห็นผล เนื้อไหม แล้วในเมื่อมันเป็นเล็งเห็นผลแล้วมันก็ไม่ใช่การกระทำโดยพลาดเพราะฉะนั้นอย่าไปตอบว่าเป็นการกระทำโดยพลาดครับ เพราะการกระทำโดยพลาดมันมาหลังจากเล็งเห็นผลถ้ามันเป็นเล็งเห็นผลแล้วไม่ใช่การกระทำโดยพลาด thinking เดียวกันเลยครับ thinking เดียวกันกับหกสิบตอนท้ายแต่ไม่ใช่เพราะหกสิบตอนท้ายนะครับ ถูกไหม ทำไมถึงไม่ใช่เพราะหกสิบตอนท้าย เพราะการที่มันพลาดไปโดนตู้โทรศัพท์สาธารณะเนี่ยมันไม่ใช่กรณีที่มีกฎหมายบัญญัติให้ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้นเพราะฐานะ หรือเพราะความสัมพันธ์ ถูกไหมเพราะฉะนั้นใช้หกสิบตอนท้ายไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ต่อให้ใช้หกสิบตอนท้ายไม่ได้มันก็มีมาตราหกสิบสองวรรคท้ายบัญญัติไว้อยู่ ถูกไหมครับมันก็มีมาตราหกสิบสองวรรคท้ายบัญญัติไว้อยู่หกสิบสองวรรคท้ายก็คือเรื่องของเหตุฉกรรจ์ หมายความว่าผู้กระทำจะต้องรับโทษหนักขึ้นโดยอาศัยข้อเท็จจริงใดผู้กระทำต้องได้รู้ข้อเท็จจริงนั้น อย่างเช่นตัวอย่างนี้กอไก่จะต้องได้รับโทษหนักขึ้นตามมาตราสามร้อยหกสิบ กอไก่ก็จะต้องรู้ว่าการกระทำของตัวเองเป็นการทำให้ทรัพย์ตามมาตราสามร้อยหกสิบเสียหายนี่กอไก่ไม่รู้ ด้วยผลของหกสิบสองวรรคท้ายกอไก่ก็ผิดเพียงแค่สามห้าแปด หกสิบ ไม่ใช่สามหกศูนย์ หกสิบ หกสิบเอ็ดมันเป็นเรื่องของการสำคัญผิดในตัวบุคคล กฎหมายเขาแค่บอกว่าคุณจะเอาเรื่องของการสำคัญผิดในตัวบุคคลมาเป็นข้อแก้ตัวว่าคุณไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ เลือกไหมแต่มาตราหกสิบเอ็ดไม่ใช่เรื่องของเจตนาก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเจตนามันมีแค่สองประเภทก็คือเจตนาตามความเป็นจริงกับเจตนาโดยผลของกฎหมาย แต่มาตราหกสิบเอ็ดไม่ใช่บทบัญญัติในเรื่องของเจตนาอย่าไปตอบว่ามีเจตนาตามมาตราหกสิบเอ็ด เด็กหญิงมะลิวิ่งตัดหน้าในระยะหนึ่งร้อยเมตรวิ่งมาในระยะหนึ่งร้อยเมตร แต่นายกอไก่เบรกไม่ทันครับนายกอไก่ก็เลยไปชนเด็กหญิงมะลิถึงแก่ความตาย ท่านจะเห็นได้ว่าเนี่ย การกระทำมันครบองค์ประกอบภายในมาแล้วเพราะว่ากอไก่ประมาทถูกไหมครับเราก็ต้องมาวินิจฉัยต่อว่าอ้าวและความตายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลโดยตรงที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของนายกอไก่หรือเปล่า ถูกไหม ท่านจะเห็นได้ว่าถ้านายกอไก่ไม่ประมาท ถ้านายกอไก่ไม่เมาสุรา ถ้านายกอไก่ไม่ขับรถเร็ว ถ้ารถของนายกอไก่เบรกไม่พังถ้านายกอไก่ไม่ประมาท กอไก่ก็จะเบรกทัน แล้วเด็กหญิงมะลิก็จะไม่ตาย ถูกไหมครับนี่ไงฮะ ถ้ากอไก่ไม่ประมาทผลก็ไม่เกิด ถูกไหม ถ้ากอไก่ไม่ประมาทผลก็ไม่เกิด แบบนี้เราต้องถือว่าผลที่เกิดเป็นผลโดยตรงครับ ก็สรุปได้ว่าความตายของเด็กหญิงมะลิเป็นผลโดยตรงที่เกิดจากความประมาทของนายกอไก่นั่นเอง ตัวอย่างเมื่อกี้ครับ ถ้าผมบอกว่าเด็กหญิงมะลิวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด ถ้าผมบอกว่าเด็กหญิงมะลิวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิด กอไก่เบรกไม่ทันก็เลยชนเด็กหญิงมะลิ ถามว่าแบบนี้กอไก่ผิดสองเก้าหนึ่งไหม กอไก่ผิดสองเก้าหนึ่งไหมครับ ท่านจะเห็นได้ว่าการที่เด็กหญิงมะลิวิ่งตัดหน้าในระยะกระชั้นชิดเนี่ย ต่อให้กอไก่ไม่ประมาท ต่อให้กอไก่ขับรถด้วยความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดต่อให้กอไก่ไม่เมาสุราต่อให้เบรกของรถมันใช้การได้ดี ต่อให้กอไก่ไม่ประมาทแม้กอไก่จะไม่ประมาท ยังไงยังไงมันก็เบรกไม่ทันและเด็กหญิงมะลิก็ยังต้องตายอยู่ดี แม้กอไก่จะไม่ประมาทแต่เด็กหญิงมะลิก็ยังต้องตายอยู่ดี แบบนี้ ผลที่เกิดไม่ใช่ผลโดยตรง เห็นไหมครับ ถ้าหากสามารถพิสูจน์ได้ว่าแม้กอไก่จะไม่ประมาท เด็กหญิงมาลิก็ยังต้องตายอยู่ดีอุบัติเหตุมันก็ยังต้องเกิดและเด็กก็ยังต้องตายอยู่ดี แสดงว่าความตายของเด็กไม่ใช่ผลโดยตรงที่เกิดจากความประมาทของนายกอไก่นายกอไก่ก็ไม่ต้องรับผิดในผลนั้น เพราะฉะนั้นนายกอไก่ก็จะไม่ผิดสองเก้าหนึ่งครับ คราวนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งครับกรณีที่เราใช้หลักผลโดยตรงแล้วก็วินิจฉัยคู่กับทฤษฎีเหตุแทรกแซง ท่านจะเห็นได้ว่าปกติแล้วถ้าเราจะปรับบทให้จำเลยรับผิดในมาตราที่เป็นมาตราทั่วๆไปที่ไม่ได้เป็นผลฉกรรจ์ ในฐานความผิดทั่วไปที่ไม่ได้เป็นผลฉกรรจ์นะครับ เราใช้หลักผลโดยตรงอย่างเดียวถูกไหมฮะแต่บางครั้งเนี่ยกรณีพวกเนี้ยมันอาจจะมีเหตุแทรกแซงเข้ามาคั่นตรงกลางระหว่างการกระทำและผล นึกออกไหม มันอาจจะมีเหตุแทรกแซงเข้ามาคั่นตรงกลางระหว่างการกระทำและผล เราก็ต้องมาพิจารณาทฤษฎีเหตุแทรกแซงด้วยครับ ถ้ามันเป็นเหตุแทรกแซงที่วิญญูชนสามารถคาดเห็นได้ นั่นแสดงว่าผู้กระทำก็ต้องรับผิดในผลที่เกิดจากเหตุแทรกแซงนั้นด้วย อย่างแรกเลยท่านพึงระลึกเอาไว้นะครับว่าการจะเป็นผู้ใช้ การจะเป็นตัวการการจะเป็นผู้สนับสนุนได้เนี่ย ความผิดที่ผู้ลงมือได้ลงมือกระทำความผิดไปเนี่ยมันต้องเป็นความผิดที่ได้กระทำไปโดยเจตนาท่านจำได้ไหมครับว่าถ้ามันเป็นความผิดที่ได้กระทำไปโดยความประมาทมันจะไม่มีผู้ใช้ไม่มีตัวการไม่มีผู้สนับสนุน ถูกปะ เพราะฉะนั้นตามตัวอย่างนี้ถ้าผมบอกว่า ในวันที่ห้าลอลิงกำลังดักซุ่มยิงนายเอในระหว่างนั้นลอลิงก็เอาปืนขึ้นมาเช็ดเช็ดถูถูทำความสะอาด ปืนเกิดลั่นไปโดนนายเอครับ ความผิดที่ลอลิงต้องรับไปก็คือมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายถูกไหมครับ ซึ่งความผิดฐานนี้ กอไก่ไม่อาจเป็นตัวการได้ สอเสือก็ไม่สามารถเป็นผู้สนับสนุนได้ชอช้างก็ไม่สามารถเป็นผู้ใช้ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นไอ้กอไก่กับสอเสือเนี่ยไม่มีความผิดแน่นอน กอไก่กับสอเสือไม่มีความผิดในทางอาญา ถูกไหมฮะ แต่ถามว่าชอช้างอ่ะ จริงอยู่ครับที่ชอช้างไม่ใช่ผู้ใช้ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่ง แต่อย่าลืมนะครับ นับตั้งแต่วันที่สามซึ่งเป็นวันที่ชอช้างใช้ลอลิง มันเป็นแปดสิบสี่วรรคสองแล้วถูกไหมครับชอช้างมีฐานะเป็นผู้ใช้ตามมาตราแปดสิบสี่วรรคหนึ่งแล้ว แล้วแล้วนับตั้งแต่วันที่สามที่การใช้ไปถึงลอลิงเนี่ยเราถือว่าการใช้นั้น ความผิดที่ใช้ยังไม่ได้กระทำลงชอช้างโดนแปดสิบสี่วรรคสองแล้วชอช้างต้องรับโทษหนึ่งในสามของความผิดที่ใช้ นั่นแสดงว่านับตั้งแต่วันที่สามเนี่ยชอช้างโดนหนึ่งในสามของสองแปดเก้าอนุสี่เรียบร้อยแล้ว